Hieno. Katso. Tämä on vuodella
Se meni suoraan internetiin.
100 vuottaไหม
300.
Saunroi. Saunroi piikka.
300 ปีบ้านนี้นะคะ สวยมาก บ้านนี้ 300 ปี
Varmaan ne tykkää kato siellä seurata siellä, kun se
บ้านนี้300 ปีค่ะ สวยมาก300 ปีจริงๆ สวยมากเหมือนเป็นถ้าเป็นประเทศเราก็มาถ่ายหนังเนาะ เทเลยเทเลยเป็นบ้านเราก็ถ่ายทำหนังเนาะสวยมากค่ะ สวยมาก สวยมากๆเลย เป็นที่เมืองเก่าที่แมวอยู่เป็นร้านอาหารเป็น museum เป็น museum เลยที่ร้านเก่าที่อยู่ นี่ประตู ประตูก็เป็นประตูไม้สมัยก่อนนะคิดดู คิดดูค่ะ ประตูก็เป็นประตูไม้แบบประตูไม้แผ่นใหญ่เลยนะเป็นประตูไม้ Iso puu. 300 ปี โอ้ย เข้ามาแล้วสะออนมากค่ะ ชื่นชม 300 ปีค่ะ นี่ค่ะ เตาอุ่น เตาอุ่นต้องขนาดนี้เลยนะคะเจ้าของบ้านท่านดูสินะไม้นะดูสินะดูคานไม้ดูสิ โอ้ยเนาะ
Autolla ajoi vissiin 1000 kilometriä illalla tyttöjen
เป็นบุญมากมากเลยค่ะ
Joo.
โต๊ะกินข้าว โต๊ะทานอาหาร บ้านแม่เคโยที่ไปก็ใหญ่อย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่มีเตาอุ่นไม่ใหญ่ปานนี้ ใหญ่มาก ทุกอย่าง Terve, terve. Terve, terve. อันนี้ uusi asia. Tämä on uusi asia. โอ้ย Kiitoksia paljon, kiitos teille. Kiitos teille, kiitoksia. Minulla paljon onnellinen. Minulla kiva, hyvä elämä tulee täällä. โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เหมือนสมัยที่เรามีหนังเลยค่ะ
Siinä mielessä ei voi katsoa, ei.